เจ้านายฝ่ายเหนือ เจ้าโคมทอง ณ น่าน เจ้าโคมทอง ณ น่าน เป็นหนึ่งในบุตรจากทั้งหมดเจ็ดคนของเจ้าราชบุตรหมอกฟ้า ณ น่าน ผู้สืบสกุลเจ้าผู้ครองนครน่าน กับเจ้าบุญโสม ณ น่าน เมื่อเจ้าราชบุตรถึงแก่พิราลัย เจ้าโคมทองจึงได้เป็นทายาทเจ้าผู้ครองนครน่าน และเป็นผู้ดูแลคุ้มเจ้าราชบุตรต่อ เจ้าโคมทอง ณ น่าน สมรสกับเจ้าประดิษฐ์ ณ น่าน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน มีธิดาด้วยกันสองคนคือ เจ้าสมปรารถนา ณ น่าน และเจ้าวาสนา ภู่วุฒิกุล เจ้าโคมทอง ณ น่าน เสียชีวิตในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เจ้าสมปรารถนา ณ น่าน และเจ้าวาสนา ภู่วุฒิกุล ผู้เป็นธิดา จึงเป็นผู้ดูแลคุ้มเจ้าราชบุตรแทน